สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยด้วยจ้า มาพบกับช่องของน้องอิ๋วอีกแล้ว เปิดคลิปมากับป้าด งามบักคัก งามคือเก่า พาแม่พี่น้องมางัดเฮ็ดอีกแล้วจ้า เบิ่งกันยาวๆเลยเด้อจ้าคลิปนี้ มา เก็บเห็ดกันรัวๆยาวๆมากับแม่น้องเจ้านายคือเก่าจ้ะเลาะหาคือเก่า แต่ว่าคลิปนี้หันอันมาเจอ เพิ่มอีก
เอาทางใดก่อน
หลายคัก
เอาทางนี้ก่อนบ่
มาทางใดก่อนที่เนาะ
ทางนี้ก่อนมา
มาจ้ะคลิปนี้เดี๋ยวน้องอิ๋วสิพาเพื่อนพี่น้องเป็นคนเก็บเองเลย นี่ พาดแมงมุมตัวบักใหญ่ ให้แม่น้องเจ้านายเป็นตากล้องให้น้องอิ๋วด้วยจ้ะ นี่ ดอกบักใหญ่ สวยคือคนเลยเบิ่งดู ดู ไปตามมา มีความ ละเอียดอ่อนกว่าแม่น้องเจ้านาย <laughs> แม่น้องเจ้านายเป็นคนเก็บเร็วปุ๊บฟับปุ๊บฟับ น้องอิ๋วก็สิเป็นคนที่แบบเอ็ดหยังก็ซักซ่าด้วยจ้ะ ป๊าดเอ้ยตามเบิ่งดู ข้างล่างพี่
ขาม้วนอยู่ข้างใต้ค่ะ
คืออยู่บอกมึง
แมงเนาะ
แม่งละลาย ดึงเอารถเดี๋ยวจะนี่ บานกาบานงามสุดลุกอยู่ ช่อนี้ฉันให้เธอ งามงาม ดอกน้อยๆนี่ดิ
ดึงเอารถดอกเดียว ดอกหนึ่ง
<laughs> ขออภัยหลายๆด้วยจะมือใหม่เก็บเห็ดเด้อนี่ปกตินี่อันถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอย่างเดียว
ยังอีกดอกหนึ่ง
นี่ดอกบักใหญ่ไปดูย่ายไปมองดอก ตุ่มๆนี่เนาะ
เปลี่ยนกันมือเละ
เก่งกันมือเวะแหละ สาเหตุที่แบบซ้อยกันบ่ได้ฮะจ้ะ น้องอิ๋วก็บ่ได้มีขาตั้งกล้องมาบัดนี้ถ้าขาเท่าถ่ายขาตั้งกล้องเพื่อนก็สิบ่เห็นดอกเห็ดใกล้ๆเนาะจ้ะ ถ้าสลับกันถ่ายก็คือก็ต้องเก็บคนเดียวเพราะว่ามือเปื้อนล่ะ ถ่ายบ่ได้ละจ้ะ งามขนาด
ตึง
แบบนี้ดอกเพิ่นอยากบานแล้วเราเด็ดเอาเลยจ้ะ
บ้านแมง เขาห้องแมงอย่างแมงหวีบะ
แมงหวีแมงว่อง
มักตอม
แนมเห็นอยู่บ่กล้องน้องอิ๋วหาโฟกัสฮอตแมงหวีไปเด้
โฟกัสแล้วนี่
<laughs> โฟกัสแมงหวีด้วยจ้ะขออภัยเลยนะ
โอ้ ตูดใสเชีย
<laughs> แมงหวีบ่ บ่เห็นฮอตดอกเฮ็ดบ่โฟกัสแมงหวีเบิด
ตรงนี้
ป๊าดหมูนี่งามขนาดเลย นี่แหละมักดอกสำนี้แหละน้องอิ๋ว อิ๋วว่าดอกสำนี้เป็นสวย นี่จ้ะ อันนี้ก็คืองัดไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ มาเก็บ อึด อึด อึดโอ้ยบ่ได้ขาเพิ่นเอาแล้วเนาะขานี่ก็ได้เสียดาย
สวย
นะ
ข้างหลังมัน
สวยเลิศ
เอาตัวสองดอกสามดอกนี้ก่อนอ่ะ
จ้ะ
งามมาก
ปังไม่ไหว แมงวีกระต้อมตอม ว้าวอันนี้ได้มาทั้งรากเลยนะจ๊ะ สวยขนาดเลย ดอกน้อยดอกใหญ่ ปานคันหุ้ม ตอนหากระม่วนตอนเก็บกระม่วนจ้ะบ่ม่วนตอนเดียวเนาะ
ตอนล้าง
<laughs> มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาซอยน้องอิ๋วล่างเฮ็ดจ้ะ นี่ มอบให้พ่อแม่พี่น้องจ้า
ดอกไม้สวยๆวะ
นี่ไปเอาย้ายไปฝั่งพุทธกัน
ยังอีกอยู่ จุ่มหางามขนาด
มาจ้ะ ย้ายฝั่ง ดอกสำนี่พอดีแกงหวานเอา เก็บกับเก็บค่ะ ตามดอกนี้ <laughs>
อ้วนขนาดตุมุตุมิอยู่
หมูตำหนิมากปาดหมูนี่แต่สะโอนเด้อ สะโอนเด้อ ดอกน้อยก็ไม่ได้สมน้อยเด้อ งามขนาดเด้อ งามบ่
ดอกนี้
ปาดมีดอกนี้โอ้ยพูนะ เต็มมือเลยจ้าว่ามือน้องอิ๋วน้อยปะ <laughs> บ่ดอกเนาะมือน้องอิ๋ว ดอกเฮ็ดกับสำนีก็คือว่าดอกใหญ่เลยเด้
ดอกไหนดอกบ้านน้ำบัก
นี่ก่อนนี่ก่อนก็ได้จ้ะ
นี่ก่อนนะ จุ่มงามเลย
จุ่มงามๆ <laughs> จุ่มงามๆเนี่ย
เกาะคนได้ค่ะ
อุปสรรคของการเก็บเห็ดนะจ๊ะนี่ ดินเหนียว
มือ
ว้าย
สีสวยขนาด
เละเทะหมดเลย สวยมาก
เดี๋ยวไปจับดอกบานดู
ล้างยากแต่กว่าเก่าเด้อบ่ มันมีดอกน้อยๆนี่
บูดเหรอฮะเน่าละ
เน่าเลย บูดละ
บูดละ
บูดแล้วก็เป็นเนาะเฮ็ดนี่ก็ได้ยังบ่ทันได้แกงอยู่
บูดจางเดียว สวยนะเนาะ สีเต็มอีกแล้ว
เต็มตะกร้าอีกแล้วจ้ะ อุ้ยหมานขนาด
อ่ะ
เต็มตะกร้า
ตัวนี้มัน
เต็มตะกร้าสู้พูนเอาโลด คลิปที่แล้วหัน3พูนจ้ะ
สี่
4พูนเนาะพูนละนิดพูนละหน่อยเต็มตะกร้า เต็มตะกร้าคือเก่า มากับคนหมานบ่มีหมู่ใดบ่เต็มตะกร้า ตะกร้าน้อยก็สมเต็มตะกร้าน้อยตะกร้าใหญ่ก็เต็มตะกร้าใหญ่ ไป
ข้างหลัง
มาจ้าเดินทางมาถึงหมู่สุดท้าย สุดท้ายเฮาเพิ่นถือทับย่านออกก่อนหมู่จ้ะหมู่สุดท้ายนี่ฮะ เพิ่นอยากอันนี้ก่อนหมู่แหละ อีกอย่างก็ถูกทับพร้อม
เคี้ยวออกนะคะไม่อย่างถึงหัว
<laughs> ดอกอันเฮ็ด อันตกใส่
เนาะ เฮ็ดที่อยู่ในอาหารผ่าน
ถูก เกิดหอน้ำอันนี้ แงะเอาน้ำนี้ บักยาว
อยากออกเนาะ เฮ็ดก็อยากออกคนก็อยากเก็บ
การเป็น
มัดปอบาเนี่ย
นี่จ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วมาเบิ่งผลงานของเฮากันแบบนี้ มาเบิ่งผลงานของเฮากันจ้ะนี่เลยผลงานของเฮา <laughs> เฮ้ยจังแม่นเนาะ อันแม่นอนตัวนายมือเปื้อนปานนี้เนี่ยตอนเก็บ
แค่นี้เอง
<laughs> ไม่มือเปื้อนโพดเปื้อนโพแท้ นี่จ้ะดอกงามๆเต็มตะกร้าคือเก่า อุ้ยมายามใดก็บ่มีผิดหวังมากับคนหมานตะกร้าน้อยก็เต็มตะกร้าน้อยตะกร้าใหญ่ก็เต็มตะกร้าใหญ่เพื่อนนะเอากระสอบมาเต็มกระสอบเนาะ <laughs> ไปเดี๋ยวขอลาให้พี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนก็แล้วกันเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วในการทำคลิปต่อไปในเด้อจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า